แปลงนี้นี่ แต่ก่อนแกกินเหล้า
ครับ
เมียแกเสีย
ครับ
เป็นเนื้องอกในสมองเสียชีวิต
อืม ครับผม
แล้วแกก็หลักเป๋เนาะ
ครับ
พอหลักเป๋แล้วเราโอ้ย แกก็ทำอะไรไม่ได้เลยกินแต่เหล้าอยู่นั่นแหละ
ครับ
พอเรามาทำแปลงตรงนี้ ปรับเปลี่ยนได้
ครับ
นี่คือธรรมชาติเนาะนี่คือคำสอนของพ่อ
ครับ ครับผม
พอเราเปลี่ยนให้เขาดู เขาก็เปลี่ยนได้
ครับ
พอเปลี่ยนได้เขาก็เริ่มมาปลูก ของมาเริ่มตั้งสติได้
ครับ ครับ
แต่จะไพ่นะทุ่ม เฉพาะพังซ้านี่นะ ป๊าดเดี๋ยวหลายปานนั่น เมียเนี่ยมันเตี้ยเราเกิดไหมเนี่ยแกเกี่ยวมารอบนี้แกได้80นะ
อืมครับ
แบ่งปันให้แกไป เริ่ม
อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นที่ผู้ใหญ่ที่ปันน้ำใจให้ ชาวบ้านใช่ไหมครับหรือยังไง
ใช่ค่ะพอดี บางคนมีที่แต่ไม่มีน้ำ
ครับ อ๋อ
ไม่มีน้ำรดไม่มีน้ำปลูกโอ้กะหล่ำปี้หัวใหญ่ค่ะ
ครับ
กะหล่ำปี้ไผ่ใหญ่ กะหล่ำปี้ของยี่สวย อันนี้เราจะใช้น้ำส้มควันไม้ไล่แมลง
อ๋อ ครับ
สังเกตดูพืชผักเขาจะมีแมลงอยู่แต่ว่า ถ้าเราสารเคมีนี่มันจะหายหมดเลยเนาะ
ครับ
แต่อันนี้เราไม่ได้ฉีดเลยเราใช้น้ำส้มควันไม้ฉีด
ครับ
เพื่อ ลดการ เป็นแมลง เนี่ยแมลงลง
อ๋อครับ
แต่ละคนจะปลูกไม่เหมือนกัน
ครับ
ปลูก คนนี้ปลูกอย่างนี้คนนี้ปลูกอย่างนี้แล้วก็แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
อ๋อครับ
เนี่ยหลายรอบปีหนึ่งก็ปลูกได้หลายรอบแล้วแต่พันธุ์แปลงยายนี่ปลูกได้หลายรอบ
ครับผม
เก็บไปแล้วก็ปลูกใหม่ตอนนั้นเป็นคะน้าเปลี่ยนมาปลูกผักบุ้ง
ครับ
แต่ก่อนตรงนี้ปลูกมะเขือ ยายก็มาปลูกต้นหอม ดอกหอมนี่อร่อยเด้อ
อืม
อันนี้ที่เขายังไม่ทำเนี่ยเขาเก็บผักขม
อ๋อครับ
ผักขมเขาไปต้มจิ้มน้ำพริกแต่นี้ผักขมหมดแล้วเขาก็เริ่มเก็บกัน
ครับ ครับ